ทุกคนมาช่วยกัน
ว้ายตายแล้วเร็ว
อีกสองนาทีทุกคนอีกสองนาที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 อีกสอง
ๆสองนาทีตอนนี้ใครที่จิ้มในตะกร้ารีบไปกดโอนตังเลยไม่ต้องคิดมาก
อูมาบาลาน
แล้วจะบอกให้ว่าอย่าซื้อกระปุกเดียวต้องซื้อแบบตุน
อูมาบาลานนาฬิกานาฬิกา
เออ
ซื้อแบบตุนเข้าใจไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่เจนเราขายต่อเราขายต่อเลยหมดแล้วนาฬิกาหมดแล้ว
ว้าย
เร็วเร็วเร็วเพื่อนรักไอ้
เพื่อนรักเพื่อนรักเพื่อนรัก
ไอ้เพื่อนรัก
รักไม่รักก็มาดูกันก่อนเร็วๆกดด้วย
รักกันไหมมันอยู่ตรงนี้รักไหมถามแค่นี้ว่ารักไหมถ้ารักโอนเงินให้เลยเร็วๆรักกันต้องให้เงินกันเข้าใจไหมเร็ว
เออ
รักกันเลย
ๆเดี๋ยวเราค่อยไป take care กันทีหลังเออวันนี้ขอเรื่องเงินก่อนเรื่องโอนตังโอนให้หน่อยเออซื้อให้หน่อยว้าย
เออ ว้าย เร็ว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 
ว้าย เร็วๆไอ้เพื่อนรักฉันอุตส่าห์เต้นเอาใจแกขนาดนี้วันนี้คือไม่อาบน้ำเพราะจะใช้ครีมตัวนี้เหมือนอาบน้ำเลยนี่ทาแล้วสว่างซื้อไปก่อนเดี๋ยวค่อยเรียนรู้แกอยากรู้อะไรเดี๋ยวค่อยมาถามช่องนู่นช่องเรานู่น
เอาใส่กระปุกไปเลยเอาใส่
มาเลย
แต่หน้าแล้วแต่หน้าคนดูแล้ว
กระปุกไปเลย
แสนห้าหนู
เร็วๆคือบอก
อุ้ยคนดูแสนห้าดังมากหนูดังมากนะพ่อแม่พี่น้องเจ้า
หาย ตายแล้ว
อีสานมาเร็วภาคใต้ภาคไหนก็มาเร็ว
รถจากเท่าไหร่
หนูชื่อเจน
ขบวนเดี๋ยวนี้
หนูชื่อเจนนี่เจนิสตานะคะแต่ถ้าคนดู
เออ
ชื่อ product ครีมมี่กูต้านี่เดี๋ยวไหนเราก็อ่านถูกไหมนี่
ยาวบูเตอร์บู
รถจากเท่าไหร่
เดี๋ยวบูเตอร์
เตอร์
ครีมมี่ whitening โอ๊ยซื้อไปก่อน
บูเตอร์
cap บางทีก็ cap บ้าง cap แล้วไปอ่านเองดู
นี่คือกดในตะกร้าเลยกดในตะกร้าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เลย
เออ โอ้ ในตะกร้ากดแล้วไม่ไปโอนตังก่อนตอนนี้
เออเร็วเร็วเร็ว
เร็วๆเข้าใจไหม
เอาเหลือหนึ่งนาทีแล้ว
พี่เจนเหลือหนึ่งนาที
เร็วด้วย
เร็วเร็วเร็ว
แล้ว
เอา
เร็วเร็ว
พี่เจน
ถ้าถ้าว่าเจนิสใกล้แบบภาษาตายปีให้อีกห้านาที
เล่นตายเล่นตายใครเป็นคนตายเนี่ยเอาไปเลยนะคะราคาถูกนี่ไม่ต้องคิดมากลองดูลองกดใจดูคนตายท่าแล้วเข้า
เออ เออ
ท่าแล้วเนี่ยนี่คาดท่าแล้วเมืองคนเนื้อเลยนี่อูเนื้อได้เลยอูไปเล่นเมืองบางบางที
อ่าเขาถามว่ากินตอนไหน
กินตอนไหนกินอะไรคะไว้ทาครีม
เอาไว้ทาตัวค่ะ เอาเอาเข้าคอไม่ได้นะคะทุกคน
อย่างนี้อย่างนี้ค่ะทุกคนอย่างนี้
คือเราสวยจากภายในแต่ไม่ได้หมายถึงว่าภายในต้องกินเข้าไปนะคะ
เออ
หายใจเข้าลึกๆหายใจเข้าลึกๆ
เสียวสิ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 
ซื้อเลย
หายใจต้องแรงตายด้วยนี่เราไข่ด้วยเข้าใจไหมเอาภาษาที่เร็วๆท่าแล้ว
เร็ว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  คนเหนือ
เฮ้ยคนเหนือน่ะจะไปก้านเปิ้ลนะหายใจเร็ว
คนเหนือสู้สู้เร็ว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 
อู้ไปอู้ไป
ๆพ่อแม่พี่น้องชาวชาวอีสาน
ซื้อไปก่อน
ซื้อ
เด้อมาเด้อมาเด้อชาวอีสานชาวเหนือ
มาเด้อ
เร็ว เร็วเร็วเร็ว
Come on เออ everyone เออถ้าคนหนึ่ง
inter fan come here inter fan come here
เออ อย่า
buy now buy now or regret
เออ อย่าน้อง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 
regret later
โอ้
จริงจริงจริง
น้องน้อง
ขายไปก่อนซื้อไปก่อนตอนนี้เดี๋ยวค่อยมาเคลียร์ใจกันทีหลังไม่ต้องเงิน
เออ If you don't understand
เร็วๆเร็วๆก่อน อย่าให้ขายขี้หน้าเร็วๆจะก่อนก่อนเยอะต้องได้เยอะ
ใครอ่ะ ทุกคนด้อมเรามันต้องสู้พี่เจนเดี๋ยว
ไอ้เพื่อนรักวันนี้รักกันไหมซื้อก่อนเลยอย่าไปคิดมาก
เออ
เออ
เออรักกันไหมถามแค่นี้อยาก
วันนี้มันราคาดีนะในเนี้ยเร็วๆ
ใช่ เร็วแล้วเดี๋ยวมีประมงต่ออีกเดี๋ยวยังอันนี้แค่แบบสปง spoil
พี่เจนนี่เขาเพิ่มเวลาให้นะทุกคนตอนนี้ต้องรีบแล้ว
อ๋อ จริงทุกคนเขาใจดีมากเลยนะเขาใจดีนะอย่าให้ความใจดีของเขาต้องเสียเปล่านะคะทุกคน
ถูกต้อง
นี่
คะมาค่ะ
เออ
ใครอยากทาครีมเราดูแลอาบน้ำเหนียวทาทาครีมมีบูเตอร์ไป
เออ แมน
เลยกดเลยไผ่บาอาบน้ำกดไปเตอร์เป็นจากข่าวเป็นยองเป็นใยเลย
แมน เออ แมน ถูกแมนใครเป็นคนเหนือแล้วผิวสองสีนี่นะไปเลยซื้อเต้าขอร้องเนี่ยเนี่ย
เร็วๆ เออ เอาซื้อเลย
เฮ้อเฮ้อดูเฮ้อดู
ดู ซองขมิ้นขาวลงไปสองดวงมีอยู่ตรงนี้ก่อนนะ
เออ
เอ
จะ
อ เหมือนเนี นีออนเลยรถไฟนีออนเลยนี่พี่น้องกดตาโอนตังตา
ลานแล้ว
ล่ะ
ป้ามาเฮ้ยเก่งว่ะ
มากเก่งมาก
พวกแกทำงานกันเก่งว่ะทำต่อไป
พวกแกทำงานดีมาก
คือมัน
เออถูกต้อง
คือตอนนี้เวลางานมันยังไม่จบ
ขายต่อเอากดเลยค่ะตอน
เวลางานมันยังไม่จบนะทุกคน
ต้อง
ทุกคนทุกคน
ทำงานกันต่อไป ฮะ
เร็วๆเขามิ้นขยับเข้ามาหน่อยสิเข้าเข้าไปหน่อยสิ
หนู ตอนนี้หนูงงหน้าตัวเองว่าหน้าหนูอยู่ฝั่งไหนนะพี่เจน
เออเนี่ยกูก็งงเหมือนกันทำไมมาอยู่ฝั่งนี้วะ
อุ้ย อบตซื้อเรียงค่ะนายกเทศมนตรีน่ะ พี่กำนั้น
คนตายคนตายคนตั้งช่วยกันตา
เร็วเร็ว
พ่อแม่พี่น้องมาตา
คนเชียงใหม่เจียงไฮ้เร็วๆค่ะใจ
ขัดใจเจ้า
ซื้อเลยนี่ยังไม่ต้องคิดมากถ้าประคุณไม่ต้องแล่ตาซื้อไปก่อน
เมนคือเราซื้อด้วยความสบายใจซื้อด้วย
เชื่อนุ้ย
กดไปก่อนกดไปก่อน
ความสบายใจมาก่อน
ใช่พ่อแม่พี่น้องฟังได้ซื้อไปก่อนเดี๋ยวค่อยเรียนรู้นี่แต่ประคุณนั้น
เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอโทษนะคะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
โอ้ยสวัสดีครับโอ้ย
เขาเขาเป็นคนที่ไหนอะ
คนหาดใหญ่ครับ
คนไทยเยอะอยู่เอาเล่นตายนะ
นี่อย่างแรกตายเลยเห็นว่าเคยยกเดียวอะไรโป๊ะ
เล่นตายเล่นตายเชิญนะคะ
เล่นตายได้เลยเหรอ
ชื่ออะไรอะ
เชื่ออะไร
เอาไปกันต่อสองนาที
ว้ายอุ๊ยอย่ากดดันสิคะอย่ากดดันสิคะเอาเร็วได้กดเลยซื้อเลยนี่กี่บาทแล้วเนี่ยอุ้ยยอดเยอะแกอย่าให้เสียชื่อเร็วๆเร็วๆอู้เหนือด้วยพวกเราไปสู้เอาแล้วแรงมากเลยคนไทยเยอะ
โอ้ยมาแล้วมาเด็ก มาเร็วๆไข่บ้างมันนั่นไข่บ้างมันนั่นมันเป็นอย่างก็ไปก่อนก็ไปก่อนก็ไปก่อน
เดี๋ยว
แรงเลยแรงเลยต้องแย่งกันแรง
เดี๋ยวไฮเล็ก
บ๊อบบ๊อบบ๊อบต้องห่วงเด้อบ๊อบต้องห่วงเด้อ
ไฮเล็กจังหวะไหนเนี่ย
ฮะ
ซื้อไปก่อนเด้อ
ไฮเล็กจังหวะไหนเนี่ย
จังหวะไหนกดแรงไปตาแรงแรงไปก่อน
ตอนเนี้ยตอนเนี้ยคนอยากฟังเจนนิสเจนนิสพูดเลย
ลองดู แรงอยู่
อ๋อ
แรงอยู่แกคือสี่คนฟังศูนย์คนดูไหมเนี่ยเฮ้ย
ไม่น่าเชื่อนะว่าคนใต้จะผิวดีขนาดนี้คนใต้จริงก็เปล่า
ใช่คนตายจริงนี่คนตายแรงตายโย
นั่นแหละแบบประชาชนดิ
อะแหล่บัตรประชาชนเนาะ มันอยู่ไหนอะ
ว่า
เร็ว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 
แก เร็วๆรีบกดเลยตอนนี้บอกเลยว่านาทีนี้บอกแล้วว่า ตัวนี้เท่านั้น creamy booster ทาแล้วเป็นยังไงนี่อ๋อเลยนี่ข้าวนี่รถไฟนี่พ่อแม่พี่น้อง
อ่า
ต้อง
ซื้อนะคอยว่ากันนี่
ขาพูดไม่ได้ขาพูดไม่ได้
ฮะ I
ขาพูด
ดังใสอย่าง
love TikTok I love TikTok กระจ่างใสหลอดไฟ
หลอดไฟ
I love neon
อ่า อ่า
I love TikTok I love TikTok I love
อ่า
ไปเลยค่ะ
คือชาว TikTok เจนนี่ขอติ๊กฟ้าได้ไหมขอแค่นี้
อ่า
นี่เขาอยู่นี่
เขาไม่
ทำไมพี่เจนไม่ได้เลย
พี่คะ
อุ้ย
ทำไมคะหนู
หนึ่งนาที
อุ้ย
อ่า
ก็คือว่า
เร็ว
ก็คือว่าทาแล้วผุดผ่อง
วันนี้ราคาดีมากซื้อไปก่อนราคาดีมากซื้อไปเรียนรู้
เดี๋ยวคุยให้เดี๋ยวคุยให้เดี๋ยวได้เลยหลังไลน์นี้ได้เลย
คืออุ๊ย
เดี๋ยวคุยให้
เอาห้าร้อยนิดนิดอะซื้อเป็นต้นสามกระปุกอะมัน
แกซื้อไปก่อนฉันบอกเลยทาแล้วเป็นแก้วเป็นแสงเลยซื้อไปก่อนอย่าคิดมาก
ทาได้แบบเจนนิสเลยนะตอนนี้คือ
ถูกต้องคนใต้ก็ยังไม่เชื่อเลยว่าเป็นคนใต้เขาคิดว่าเป็นคนเหนือนี่พี่น้อง
เออ
เดี๋ยวพี่หยุดเวลาให้เราบอกขายแบบดาราหน่อย
อาคาดาราดาราดาราเราเป็นดารา
ขายแบบดาราเขมิกา
ฉันเขมเขมิกา creamy whitening gluta booster ทาแล้วจะขาวเหมือนฉันจ้า เป็นนักแสดง
ชอบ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 
เอาเวลาเดินต่อค่ะ
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นคนแล้วครับ
เอาพ่อแม่พี่น้องรีบกดตาสักซี่คนตายอย่าให้มันเสียเจอ
เออ
เอาเร็วเร็วกดใจมันฉับฉับดิ
ไม่จับจับ
เออ
คนตายจริงตายจริง
จริงพูดอย่างฉับเอาโอนตังก็ต้องฉับฉับด้วย
อืม เรียนที่ไหนเมื่อก่อนเรียนที่ตรัง
ไหนยังไง บูรณะลำลึกรู้จักไหมคะ
ไม่อยากครับ
รู้จักเหรอ
สามสิบวิ
แล้ว เร็วๆยังยังไงซื้อยังกดยังโอนตังด้วยอยู่ในตะกร้าก็คือไปโอนตังก่อนตอนนี้เราค่อยกลับมาคุยกัน
ได้โอเค
คนใต้นี่หน้าตาดีเพ
เอ้า
อ้าว
นี่คนหาดใหญ่คนหาดใหญ่
คนใหญ่คนใหญ่เหรอคะแรงตายได้ไหม
บ้านเดียวกันบ้านเดียวกัน
ครับ คนหยอว่อเอ้ยเรียนหยอว่อ
พี่บอกว่า
เรียนโจ
เร็วแรงตายได้ด้วยโอ้
ทองแดง
ทองแดงพอกันนุกก็ทองแดงแต่ว่าซื้อด้วยจ้ะนี่พ่อแม่พี่น้องเร็วเร็ว
อันนี้สำเนียงตังเจเจเลย
ได้แล้วนี้
จ่ายคนตาย
โอ้ยเร็ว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 
เร็ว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 แกเริ่มเลยเริ่มเลยเริ่มเลยบอกแล้วพี่เจนนี่ไม่พูดบ้างเหรอช่องพี่อ่ะ หนูอยากจะรู้
เอาฟังนะ
นี่ปกติพี่คือให้เขาพูดไปอย่างนั้นเหรอ
ให้พี่พูดตอนไหน
อ๋อเออลืมหนูก็ลืมเนาะไม่มีจังหวะให้กับพี่อยากพูดอะไรบ้างไหมคะ
ให้เจนิสอีกพันออเดอร์
เฮ้ยจริงเหรอคะ
อุ้ยนี่เจนนี่กับเจนนี่นะชื่อคล้องอยู่นะ
หมดเวลาแล้วเนี่ยจะให้พันออเดอร์
ทำไมหนูสนุกใช่ไหมล่ะอยู่ด้วยแล้ว
ชอบ
เจนนี่กับเจนนี่ต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว
เอ้
ใช่ไหม
ย
ล่ะ
แสนแปดแล้วคนดูแสนแปด
เล่นหนังก่อนนะเล่นเล่นหนังก่อนปีหน้า
อ่ะก็ถามว่าราคาปกติเท่าไหร่
ราคาปกติเท่าไหร่คะ
สองร้อยห้าสิบบาทครับ ปกติสามร้อยเก้าสิบแต่วันนี้ไลฟ์น้องเจนนี่เหลือเพียง
คือจะเดี๋ยวก่อนหนูจำได้ทีละเลขสามร้อย ไอ้พระรักแกปกติสามร้อยเก้าสิบตอนนี้ลดเหลือเท่าไหร่นะคะสองห้าศูนย์ไม่รู้กดไปก่อนถูกกว่าสองห้าศูนย์แน่นอนแกอย่าไปคิดมากไม่ต้องถามหรอกราคาซื้อไปก่อนเนาะฝากคุณค่อยเรียนรู้กันทีหลังวันนี้เวลามันเป็นเงินเป็นทองไม่ต้องคิดมากนะเงินมันผลิตขึ้นมาทุกวันเราหากันใหม่เมื่อไหร่ก็ได้แต่วันนี้แกศักดิ์ศรีหน้าตาฉันช่วยหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
คือเสียเงินให้หน่อยนะแต่ฉันเสียหน้าไม่ได้จริงๆเดี๋ยวฉันซื้อเองหลังบ้านเตรียมกดเลยมึง
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
ถ้าใครจำราคาไม่ได้แล้วใครจำราคาได้ก็พิมพ์มาบอกนะเออมาพิมพ์มา
พิมพ์ให้หน่อย
เออก็ช่วยกันคนไทย
บอกกันนะ ดันเม้นดันอะไรกันหน่อยนะ
ใช่เนี่ยในในเขาเขียนอยู่ร้อยเก้าเก้าดูสิในตะกร้าไม่ต้องให้พูดเยอะเข้าใจไหม
อันนี้คือทีมงานเหรอ
ทีมงานค่ะพิมพ์เขาเขาเป็นดาราค่ะไม่ใช่ทีมงานเขาเป็นดารา
เอเนจีเดียวกันหมดเลยจริงๆ
แสนเก้าแล้วแสนเก้าแล้ว
ว้าว ติดตั้งสิบเข้ามาดูอะไรกันค่ะ
เออ
แม่
ขอบคุณนะคะคนไทยพลังไทย
เพจเพจคนนี้แหละเพจคนนี้แหละ
ดังแล้ว
วันเนี้ยหนูชื่ออะไรลูกชื่อชื่อจริงชื่อ
ฮัลโหล หนูชื่อขมิ้นนะคะนายเจนนี่ค่ะมาแล้วนะ
นี่ฮาวเรากล้องเอ่อ我ชื่อเจนิสเออแล้วอะไรอีกนะเซียเซียนี่เอา inter fan hi inter fan
ไอ ไอแอมเพียวเรียกไหมแอมเพียวเรียกมา
ไอเอลแอมเพียวเรียง
เที่ยวเรียงมา
เพียวเรียกมา
ค่ะ
ตุยมา
เอ
อ้า
อ
เออเอล可爱นะ
ว
ตุ้ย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 
ว่าไอ้ดี
เออ
我可爱นะ
ว่า 可爱
ตุ้ยตุ้ยตุ้ย
ตุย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 มา
ไม่หมายถึงว่า
ตุ้ยมา
ตุยมา นี่ฮะแล้วก็
我我要进教区可以吗？
เฮ้ยทำไม
เฮ้ยใช้ได้ว่ะ
ทำไมพูดจีนได้อะ
เก่งมาก
ตุ้ย
ตุยตุยตุย
对对，โอเค对
ตุ้ยตุ้ยไปก่อนพี่เจนตุ้ยไปก่อนอะไรพี่
หาว หาวหาว
ทำไมเมื่อกี้ขอแยกเข้าห้องนอนนั่นน่ะ
ห้องเรียน
อ๋อห้องเรียน
หาว
อ่ะ